Best Selection รถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ กับเลขไมล์ที่น้อยมากๆเลยค่ะ น้อยที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 6,536 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แถมได้เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดด้วยนะคะ สภาพสวยเนียบเหมือนใหม่แบบสุดๆ และเขานะคะยังมาพร้อมกับรุ่น C220d Avantgarde ตัว Facelift อีกค่ะ คันนี้ครบจบทุกฟังก์ชันเลยนะคะ ทั้งได้เลขไมล์น้อย ทั้งราคาดีเพียงแค่ 1,790,000 บาทเท่านั้น มาพร้อมกับสีเทาเข้มสุดสปอร์ตเลยนะคะ สีเทาสีนี้เป็นสีที่ให้ความหรูหรามากๆเลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบรถสีดำหรือว่าไม่ชอบรถสีขาวนะคะ คันนี้ตูนเชียร์เลยค่ะ มาพร้อมกับความสวยงามของตัว Avantgarde ที่เป็นแบบ Facelift นะคะ กระจังหน้าคันนี้เสริมหล่อให้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแถบสีดำหรือว่าเป็นกระจังหน้า diamond grille นะคะ คันนี้ได้ดาว Distronic ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นตัวระบบ LED High Performance ถัดมาในส่วนของล้อค่ะ ก็จะเป็นล้อ Multi-Spoke ขนาด 18 นิ้วนะคะ ยางคันนี้เป็นยางใหม่ด้วยนะคะ ขับนุ่มแน่นอนการันตีเลยค่ะสำหรับ C-Class สำหรับสรีระตัวรถบอดี้นี้นะคะ อยู่ในรหัสตัวถัง W205 ห้องผู้โดยสารเขาก็จะมีความโปร่งใหญ่มากๆเลยค่ะ มาดูด้านท้ายรถต่อเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบไฟท้ายที่เป็นดีไซน์โคมสีแดงใหญ่ ๆ แบบนี้ ด้านหลังของเขานะคะ ถึงแม้ว่าคันนี้จะเป็นรุ่นตัว Avantgarde ค่ะ เขาก็ยังให้ตัว diffuser ปลายโครเมียมมาเหมือนตัว AMG เลยนะคะ พร้อมกับพื้นที่เก็บของด้านหลังที่จะเปิดให้ดูตอนนี้ค่ะว่ากว้างขวางมากเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้เขาจะไม่มีแบตเตอรี่ไฮบริดเพราะฉะนั้นพื้นที่เก็บของก็คือจะเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนเราปิดก็คือสามารถปิดแบบตัวไฟฟ้าได้ง่ายดายมากเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าราคาเพียงแค่ 1,790,000 บาท ก็คือจัดออปชั่นมาให้เต็มมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่เป็นหัวใจสำคัญของรุ่นนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้ C-Class เครื่องยนต์ดีเซล คันนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล 2,000 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าคันนี้ 194 แรงม้านะคะ ย้ำเลยค่ะว่าเครื่องยนต์ดีเซลดีมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 6,536 กิโลเมตรเท่านั้น หาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องคันนี้คันเดียวเท่านั้นสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR Code มาสอบถามที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมสามารถเข้ารับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเราค่ะ www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ และสำหรับภายในคันนี้นะคะก็คือจะเป็นโทนสีดำค่ะ และขอบอกไว้เลยนะคะว่าสวยเนี๊ยบเหมือนใหม่มากๆแบบ 100% เลยค่ะ การันตีด้วยเลขไมล์เพียงแค่ 6,536 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ จะไม่สวยเนียบได้ยังไง แถมยังได้ตัว Facelift อีกด้วยค่ะ ได้หน้าจอดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นจอแบบ 10.25 นิ้ว และระบบของเขาก็เป็นแบบใหม่หมดเลยค่ะ ทั้งการ Connect ผ่านตัวแอปพลิเคชัน แอร์ด้านหน้านะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น 2 โซนแยกอิสระซ้ายขวาเลยค่ะ ปรับขึ้นลงได้ง่ายดายมากๆ คอนโซลเขาก็จะเป็นลายไม้เข้ม Black Ash Wood นะคะสำหรับพวงมาลัยแล้วก็ตำแหน่งของผู้ขับขี่นะคะ ออกแบบมาลงตัวมากๆเลยค่ะ ก้านพวงมาลัยเขาก็จะเป็นตัว multifunction แบบใหม่นะคะ ตรงกลางเขาจะเป็นสีดำเงาค่ะ เบาะคู่หน้าก็คือปรับไฟฟ้าได้ แดชบอร์ดคนขับก็จะแบ่งออกเป็นทั้งโซนดิจิตอลแล้วก็ตัวอนาล็อกค่ะ การขับขี่คันนี้นะคะ ตูนการันตีเลยค่ะว่าตัว C-Class ขับนิ่มขับสนุกแล้วก็ได้เครื่องดีเซลนะคะทำให้อัตราเร่งเขาพุ่งมากๆเลยค่ะ มานั่งด้านหลังให้ดูนะคะว่ามีความกว้างมากๆเลยค่ะสำหรับ C-Class โมเดลนี้ และตัวเบาะนะคะก็เป็นสีดำแล้วก็ใหม่มากๆเลยค่ะ สังเกตความใหม่ได้จากความแข็งของตัวเบาะเลยนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลย รถคันนี้สภาพนางฟ้าจริงๆค่ะ ด้านหลังเขามีตัวช่องแอร์มาให้นะคะ รวมถึงม่านข้างมาให้ด้วยค่ะ เหมือนตัว E-Class หรือ S-Class เลยนะคะ แต่ราคาเพียงแค่ 1,790,000 บาทเท่านั้น ในส่วนของม่านหลังก็มีมาให้ค่ะ เป็นแบบปรับไฟฟ้ากด control ได้ที่ตรงคอนโซลตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ยังมีไฟ Ambient Light ค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี่คือไฟส่องสว่างในห้องผู้โดยสารที่ปรับได้ถึง 64 เฉดสี มีเฉพาะตัว Facelift เท่านั้นนะคะ ที่สามารถปรับเฉดสีได้เยอะแบบนี้ คันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเป็น Best Selection อีก 1 คันเลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ C220d Avantgarde ตัว Facelift คันนี้เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 6,536 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาที่สุดพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพียงแค่ 1,700,000 กับอีก 90,000 บาท เลขไมล์แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 6,536 กิโลเมตรเท่านั้น น้อยที่สุดในตลาดต้องรีบแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ